สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูคำพันธุ์ตุลากันนะคะ ครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองผักแว่นนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูจะสาธิตการสอนเพลงสระเออนะคะ เพื่อที่จะส่งเสริมให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งอ่านและเขียนคำที่ผสมสระเออได้ถูกต้องค่ะ ค่ะขั้นตอนแรกนะคะ คุณครูคำพันธ์จะร้องร้องให้ฟังก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะก็จะนำเสนอสถานการณ์จริงนะคะ ในห้องเรียนนะคะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ เพลงสระเออ เออเป็นเออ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 เอาจอใส่ไว้ตรงกลาง ใครๆก็อ่านว่าเจอ เจอเจอเจอ อยากจะเจอ อยากจะเจอคนเก่งเออเป็นเออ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 เอาจอใส่ไว้ตรงกลาง ใครๆก็อ่านว่าเจอ เจอเจอเจอ อยากจะเจอ อยากจะเจอคนเก่ง อ่า ทีนี้ก็ไปดูที่สถานการณ์จริงในห้องเรียนนะคะ อ่า ดูสถานการณ์จริงนะคะ คุณครูจะสาธิตการสอนให้ดูค่ะ อ่านักเรียนคะหัวหน้าห้องค่ะ
นักเรียนทั้งหมดความเคารพ
ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนสระเออนะคะปรบมือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งหนึ่งครั้งสองครั้ง สามครั้ง หนึ่งชุด หนึ่ง โอเคเก่งมากปหนึ่งอ่านออกเขียนได้สโลแกนหนึ่งสองสาม อ่ะโอเคค่ะ วางค่ะ วางสมุดนะคะ วางสมุดค่ะ ปิดสมุดไว้ค่ะ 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 หน้ามาทางนี้ลูก เราเมื่อหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งหนึ่งครั้ง อ่าดูนะคะ เพลงสระเออ อ่าร้องไปเลยนะ เออเป็น เออเป็น ดังๆ เอ อเป็น เอา อ้าว เอ อเป็น เอา อ้าว ออ่าเดี๋ยวรบกวนน้องอื่นเขานะคะอ่ะนักเรียนดูนะคะ A O เป็น A O เป็น A อยู่ข้าง หน้า O อยู่ข้างหลังนะคะ อ่า A อยู่ข้างหน้า O อยู่ข้างหลัง A O เป็น นั่งตัวตรงค่ะ นั่งตัวตรง มือวางไว้ที่หน้าตัก มือวางไว้ที่หน้าตักลูกนั่งตัวตรง แล้วก็ พูดด้วยนะคะ A O เป็นเอ A อยู่ข้างหน้า O อยู่ A O เป็นเอ A O เป็นเอหยุดค่ะ เก่งมากสระเออก็คือมี A กับ O ใช่ไหมคะ เอาคำต่อไปค่ะเงยหน้าขึ้นค่ะคำต่อไปค่ะ อ่านว่าอะไรคะ อเออเออดังๆเลยค่ะ เก่งมากค่ะ เดี๋ยวให้อ่านรายบุคคลนะคะ ใครที่ไม่ดูคุณครูจะให้อ่านรายบุคคลเลยค่ะ ต่อไปอ่านว่าอะไรคะ อ่า ขาวางดีๆ นิ่งๆลูก เดี๋ยวอ่ามีสมาธินะคะ ต่อไปค่ะ พอ อ้าว งองูเป็นตัวอะไรคะ งองู อ่า ตัวสะกด งองูเป็นตัวสะกด อ่า อันนี้ตัวอะไรหายไปคะ อ่า ออ่างหายไปใช่ไหมคะ ออ่างเปลี่ยนไปเป็นตัวอะไรนักเรียนดู ปิ๊ง เป็นอะไรคะ อ่า ออ่างเปลี่ยนเป็นสระอีอ่าคำที่ผสมสระเออเมื่อมันมีตัวสะกดจะเปลี่ยนอะไรคะ เปลี่ยนอะไรนะลูก เปลี่ยนออ่างเป็นอะไรคะ อ่า เปลี่ยนออ่างเป็นสระอีนะคะพอเออเพอเพองอ เอาคำต่อไปค่ะ ตัวตรงค่ะ ตัวตรงค่ะ อ่านว่าอะไรคะ ดังๆเลยค่ะ ดังกว่านี้ค่ะ ต่อไปอ่านว่าอะไรคะ ออ่างหายไปไหนลูก มันไปไหน มันเปลี่ยนไปเป็นอะไรคะ อ่า เปลี่ยนไปเป็นสระอี อี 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 อ่า ออ่างเปลี่ยนเป็นสระอี เปลี่ยน เป ลี่ยนเมื่อเวลาใด เมื่อมันมีอะไรคะ อ่าตัวสะกดมาไล่อ่าตัวสะกดมาปั๊บออ่างกลายเป็นสระอีทันทีเลยนะเป็นสระเปลี่ยนรูป เปลี่ยนรูปนะคะสระเปลี่ยนรูปอ่ะต่อไปค่ะ อ่านว่าอะไรคะ ตอเออเตอเตอมอ นั่งตัวตรงปรบมือหนึ่งครั้ง อีกครั้งหนึ่งปรบมือหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งสองครั้ง สามครั้ง อ่าตอเออเตอเตอมอ อ่าตอเออเตอเตอมอเติมนะคะตอเออเตอเตอมอเติมต่อไปค่ะดังๆนะลูก ดังๆค่ะ เบิกอะไรคะ อ่าแม่ไปเบิกเงินที่ธนาคารนั่งตัวตรงลูกนั่งตัวตรงบุคลิกภาพเราจะได้สง่าผ่าเผยนั่งตัวตรงเลยลูกบอกเออเบอร์เบอร์ก็เบิกนะคะ ต่อไปอ่านว่าอะไรคะ ดังๆค่ะ ต่อไปค่ะ ชอเออเจอ ดังๆ ชอเชิดต่อไปค่ะ เปิดดอเปิดต่อไปค่ะ ต่อไปค่ะ เตอบอเติบตอเออเตอเตอบอเติบ มีตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ อ่าออ่างเปลี่ยนไปเป็นอะไร สระอีใช่ไหมคะอ่าเมื่อมีสระเออคำที่ผสมสระเออเมื่อมีอะไรนะตัวออ่างจะเปลี่ยนเป็นอะไรลูกสระอีอี อ่าต่อไปค่ะอ่านว่าอะไรคะอเออเออเออบอเออดังๆค่ะ ต่อไปอ่านว่าอะไรคะรอเออเออเออ เอ๊ะสระอีหายไปไหน มันกลัวอะไร อ่ามันเคยมันกลัวยอยักษ์มันกลัวยักษ์ยักษ์ยักษ์มาสระอีวิ่งหนีเลย เออพอยักษ์มาปั๊บ สระอีกว่าตายแล้วตายแล้วตายแล้วเออมาแล้วยักษ์มาแล้วเราหนีดีกว่า อ่าเพราะนั้นคำที่ผสมสระเออนะเมื่อมียอยักษ์สะกดหรืออ่าเมื่อเป็นคำที่สะกดในมาตราแม่เกย คำที่สะกดในมาตราแม่เกยจะมียอยักษ์สะกดนะสระอีก็จะหายไปเลยเราไม่มีสระอีเข้าใจไหมคะอ่าเราเออเลยเลยยอเลยสะกดดังๆ ดังๆ อ่ามือตรงมองมาที่กระดานนะคะต่อไปอ่านว่าอะไรคะ ดังกว่านี้ค่ะ เก่งมากต่อไปค่ะ เฉอ ชอเออเฉอเฉอยอชอเออเฉอเฉอยอ สะกดเองสิชอเออเฉอ เก่งมากค่ะทีนี้เปิดสมุดค่ะเปิดสมุดเดี๋ยวเราเขียนตามคำบอกเลยนะคะเปิดสมุดเร็วๆลูกเปิดสมุดเราเขียนวันที่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะอ่าพร้อมหันหน้า หันหน้าเขียนเลยค่ะพร้อมใครพร้อมแล้วยกมือ ยกมือค่ะยกมือว่องไวลูกว่องไวเราทำอะไรต้องว่องไวอย่าช้านะคะ อย่าช้าช้านะคะ อ่ะ คำที่หนึ่ง เขียนคำว่าจอเออเจอ เขียนคำว่าจอเออเจอค่ะ อ่าจอเออเจอจอเออเจอ คำที่หนึ่งจอเออเจอนะคะ จอเออเจอใครเสร็จแล้วยกมือ จอเออเจอใครเสร็จแล้วยกมือ จอเออเจอเอาต่อไปค่ะเขียนคำว่า เขียนคำว่าไหนดูสิลูกโอ้โหไหนดูสิจอเออเจอ เขียนคำว่าทอเออเธอ อ่าทอเออเธอเขียนให้สวยเลยลูกทอเออเธอ ทออะไรคะทออะไรลูกทออะไร ทออะไรคะ อ่าทอธงทอเออเธอ โอ้สวยงามมากเลยค่ะ สวยงามมากเลยไหนดูสิไหนดูสิทอเออเธอไหนดูสิ สวยมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะอเออเออ อ่าเร็วค่ะอเออเอออเออเออไหนดูสิลูกอเออเออ อ้าสวยมากเลยค่ะ อเออเออไหนดูสิ อ่าอเออเออสวยมากเลยค่ะไหนดูสิลูก โอ้โหสวยมากเลยไหนดูสิคนนี้สวยไหม อเออเออสวยค่ะ ต่อไปค่ะ ปอเออเปิดเปิดอเปิด ดังๆเลยค่ะ ปอเออเปิดเปิดอเปิด ดังๆสะกดสะกดดังๆลูกสะกดดังๆ ดังกว่านี้ค่ะ ปอเออเปิดเปิดอเปิด อ่าต่อไป สะกดคำว่า ชอเออเฉอเฉอยอเฉยชออะไรลูกชออะไร ชอชิงชอเออเฉยเฉยยอเฉย เขียนเลยค่ะชอเออเฉยเฉยยอเฉย เขียนชอเออเฉยเฉยยอเฉยค่ะ เขียนชอเออเฉยเฉยยอเฉยค่ะชอเออเฉยเฉยยอเฉยนะคะชอเออเฉยเฉยยอเฉยค่ะอ่านั่งตัวตรงค่ะนั่งตัวตรงนั่งตัวตรงค่ะ นั่งตัวตรงค่ะชอเออเฉยเฉยยอเฉยใครจะได้ยกมือค่ะ ตอเออเตอเตอยอเตย สะกดดังๆค่ะ ตอเออเตอเตยอเตย ต่อไปค่ะ ตอเออเตอเตยอเตยนะลูกนะ อ่ายักษ์มาอะไรวิ่งหนี สระอีใช่ไหมคะสระอียอยักษ์สะกดเป็นคำที่สะกดในมาตราแม่เกยอ่าแม่เกยสระอีไม่มีเลยนะคะสระอีหายไปเลยต่อไปชอเออเชอเชองอเชิงชอเออเชอเชองอเชิงเขียนได้สวยลูกเขียนได้สวยชอเออเชอเชองอเชิงได้สวยนะคะ อ่าชอเออเชอเชองอเชิง อ่าสวยๆลูกสวยๆสวยๆที่สุดเลยค่ะชอเออเชอเชองอเชิง โรเบอร์หนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งสองครั้ง สามครั้ง ต่อไปค่ะดอเออเดอเดินนอเดินดอเออเดอเดินนอเดิน อ่าดังๆเลยค่ะดอเออเดอเดินนอเดินดอเออเดอเดินนอเดิน ดังกว่านี้ค่ะ อ่าดอเออเดอเดินนอเดินครั้งต่อไปใครเสร็จแล้วปรบมือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งหนึ่งครั้งสองครั้ง สามครั้ง ต่อไป ตอเออเตอเตอมาเติม อย่างลูกดังๆลูกตอเออเตอเตอมาเติม อ่าเก่งมากเลยตอเออเตอเตอมาเติม ตอเออเตอเตอมาเติมเวลาเขียนให้เขียนสะอ่าเขียนสระอีก่อนตัวสะกดนะลูกนะอ่าเขียนสระอีก่อนตัวสะกด ตอเออเตอเตอมาเติมไหนดูสิสวยสิสวยไหม อ่าโอเคเขียนได้สวยลูกตั้งใจเขียนตั้งใจเขียนเขียนตัวตรงๆเขียนหนังสือตัวตรงๆตั้งใจเขียนไม่ต้องมาอ่าพะวงอยู่กับตัวนี้บ้างเขียนตรงนี้เลยอ่าสระอีด้วยนะคะมีสระอีด้วย ใส่สระอีลงไปด้วยค่ะ เพราะว่าเขาเปลี่ยนคำที่ผสมสระเออเงยหน้าขึ้น มองเบอร์หนึ่งครั้ง ครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งคำที่ผสมสระเออถ้ามีตัวอะไรนะ เออเราจะเปลี่ยนอะไรเป็นอะไรคะเปลี่ยนออ่างเป็นอะไรลูก อ่าเปลี่ยนเป็นสระอีนะคะนั่งตัวตรงลูกต่อไปค่ะ เขียนคำว่า อ่าบอเบอร์เบอร์กอเบอร์ ดังๆค่ะบอเบอร์เบอร์กอเบอร์ ดังกว่านี้ค่ะ อ่าบอเบอร์เบอร์กอเบอร์ เสร็จหรือยังเอ่ย ใครเสร็จแล้ว เสร็จแล้วยังคะ เสร็จหรือยังลูก ไหนคุณครูดูสิโอเคโอ้สวยมากเลยอันนี้ก็สวยนะคะ อ่าสวยมากเลยค่ะ อันนี้ก็คือผลงานของนักเรียนนะคะการเขียนคำที่ประสมสระเออนะคะหลังจากที่เราสอนเพลงไปเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็ให้นักเรียนเขียนสะกดคำตามคำบอกวิธีการเขียนสะกดคำตามคำบอกจะต้องให้นักเรียนแจกรูปด้วยนะคะแจกรูปด้วยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจนะคะคุณครูพันธุลากันแล้วก็คุณพ่อง่ามชมชื่นคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ